เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ส่วนใหญ่เป็นคนชอบแก้ปัญหา เพราะว่านอกจากอาชีพมีจะมีอาชีพนี้จะมีพวกปัญหามาให้แก้ตลอดเวลาเฉพาะหน้านะฮะ แล้วบวกกับการที่คุณแม่เป็นคนหนีปัญหาตลอดก็เลยตรงข้าม เราเห็นตั้งแต่เด็กเราเป็นไงพอโตขึ้นมาเลยตรงข้ามพยายามจะแก้ปัญหาบางทีก็เยอะไป แต่จะเป็นคนที่ค่อนข้างแฟร์กับตัวเอง คือ ถ้าไหนต้องแก้ก็ต้องแก้ถึงจะต้องเหนื่อย
พี่อย่างทำอาหารเก่งๆเนี่ยมันช่วยเรื่องจีบสาวบ้างไหมพี่
อ่าเอ้ยจริงๆแล้วมันช่วยมาก จริงๆก่อน อิ๊กไม่ค่อยทำอาหารขนมอ่ะเขาเรียกว่าขนม
ครับ
ก็ต้องมาเรียนเพราะว่าสาวๆจะได้มีเรื่องคุยกับสาวๆไงเขาจะได้แบบเอ้ยเวลาบางทีไม่มีเรื่องคุยไงจะได้งัดเรื่องพวกขนมพวกอาหารขึ้นมา
อืม ครับ อ๋อ เฮ้ยเราทำขนมเป็นนะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมามาชิมที่บ้านไหม
อ้าวแล้ว แล้วแล้วผู้หญิงชอบคุยเรื่องขนมอะ
เออ ผู้หญิงจริงแล้วมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า ice breaker หรือตัวอะไรนะ
อ๋อ
อืมตัว
ละลายละลาย
ปลดปล่อยความเงียบ
ใช่
พฤติกรรม
เออ
ใช่
เออ
คือเหมือนเออมันก็คงมีเพราะผมว่าผู้หญิงส่วนมากจะชอบชอบกินเค้กอยู่แล้ว
นะ ครับ
ใช่
นั่งเหมือนไม่มีเลยไม่รู้จะคุยอะไร
ใช่บอกเออ
ชอบทองหยอดไหมน้อง
เนี่ยทองหยิบเนี่ย
ชอบหยอดอย่างเดียว
ทองหยิบ
ทองหยิบลูกชุบด้วยอะไรกันนะพี่
เล่นเล่นทองหยิบ
โอ้ไทยจ๋าเลยนะอันนี้ต้องต้องจีบสาว
เออ ครับ
อีสานนะ
ใช่
ถ้าสาวกรุงเทพนี่ต้อง
ใช่
เค้ก
แค่อะไรนะเทเลมิสุเออ
เออ เออทีรามิสุ
เออ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาจัดจานนะฮะ
ครับ
ก็ ใช้เป็นจานขาวธรรมดาอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วมันบดที่เราทำเมื่อกี้ จริงๆค่อนข้างเหนียวนะโอเค
อืม
ไปด้านหนึ่ง มันค่อนข้างอิ่มนะ เพราะฉะนั้น อาจจะไม่ต้องเยอะมากเนี่ยจะได้หลายเสิร์ฟสักสองสามสองสามเสิร์ฟื
อ ม
ควันยังออกอยู่เลยนะเนี่ยยังยังร้อนอยู่
ครับ
ร้อนนะครับ เราก็
ดูดีนะพี่
กะเพราเป็ด
กะเพราเป็ดเห็ด
เห็ด
ใส่มัน
หอม <laughs>
หอม
เป็ดหอม จะตกมาไหม
อ๋อ
โอเค
นี่ขนาดเพิ่งกินไปนะเนี่ยพี่
อะไรนะ
ผมยังหิวเลยเนี่ย
เหรอ
อืม
เคลียร์เคลียร์นิดนึง
หิวแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับก็ เป็นกะเพราเป็ดกินกับมันบดนะฮะ
อ่า
ครับ
แรงบันดาลใจหรือว่า หรือว่าอะไรที่ทำให้ให้ create เมนูนั้นๆขึ้นมาใช่
เมนูได้ เอ่อถ้าตอนที่ทำอยู่ที่มะนิลาคือ แล้วก็ตอนนี้แหละอยากให้คนได้ชิมคือมันจะมีคนมันจะมีเชฟอยู่ถ้าสมมติพูดในเรื่องนี้มีเชฟอยู่ประมาณสองประเภทอะที่
ครับ
ครับ
ประเภทที่ทำเพื่อตัวเอง
อืม
แล้วเราก็เสิร์ฟให้คนชิมแล้วถ้าคนชิมเนี่ยส่วนใหญ่เป็น perfectionist นะฮะแล้วถ้าคนชิมติหรือใส่เกลือใส่พริกไทยอันนี้จะออกมาอันนี้คือ
ครับ
อ๋อ
คือแบบที่ extreme สุดๆไง
ทำไมนะ
คือเหมือนว่ารับไม่ได้ที่คนจะต้องมาปรุงอาหาร
ปรุง
อ่า
เพิ่มเพราะว่าเขาคิดว่าอาหารนั้นน่ะ perfect แล้ว
อะไรเขาทำเพื่อ ใช่เพราะเขา
หยอดไปไทยปุ๊บหน้าแดงตาเขียว
อ่า ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบคือเขาทำเพื่อตัวเองนะคือเขาทำเพื่อตัวเอง
ฮะ อ๋อครับ ครับ
แต่ว่าก็มีอีกคนหนึ่งมีประเภทหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่เป็นกุ๊กไทยซึ่งแบบเออไม่รู้ตัวเองชอบแบบไหนหรืออะไรแต่ก็ทำรสรส
อืม
กลาง
รสชาติ
ตามเขา
รสชาติกลางๆตามตามเขาแต่อีกเนี่ยแรงบันดาลใจมาจากไหนคือ
อ่า
อยากอยากให้ของตัวเองอะประมาณหกสิบ
ๆอ
อ๋อของเราหกืสิบ
ม
หกสิบของสี่สิบ
เขาสี่สิบ
เขาจะได้เหมือนกับอยากให้เขาเปิดใจอะอย่างเช่น มีเมนูชื่อริซอตโต้
ครับ
เมนูหนึ่งที่เป็นอิตาเลียนอะเป็นข้าวอะนะฮะแล้วเห็นว่าร้านเราเป็นร้านอาหารฝรั่งมีเมนูหลายอย่างมาก
ครับครับ
แต่ว่าทำไมไม่มีริซอตโต้
อืม
เพราะว่ามันน่าจะมีแล้วเขาก็บอกเออคนไทยไม่ชอบกินริซอตโต้
อืม
เพราะว่ามันดูเละมันดูอะไรแต่แต่คิดว่าโหริซอเราชอบทำริซอตโต้ชอบกินอย่างเงี้ย
อ่า
ริซอตโต้อร่อยอร่อยหาไม่ได้เลยเรายิ่งแบบริซอตโต้เห็ด
ครับ
รวมอย่างเงี้ยผมชอบกินเห็ด
อ่า
โหยิ่งหาไม่ได้เขาทุกคนก็แบบเอ้ยมันไม่ได้หรอกผมก็
ไม่ work
push push จนจนตอนหลัง work เขาก็ยอมแล้วพอออกไปแล้วเป็นเมนูที่ขายได้เยอะที่สุด
อ
โอ้โห
เพราะแถวนั้นมีคนญี่ปุ่นเยอะแล้วเขาก็มี
ืม
อ๋อ
ฝรั่งเยอะ
ครับ
แล้วเป็นเมนูแบบ เมนูมังนะฮะ
อ๋
เมนูมังสวิรัติ
อ๋อครับ
อ
เพราะฉะนั้นคนก็เลยมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ที่บ๊อบชิมบ๊อบว่าอร่อยดีนะคือบ๊อบรู้สึกว่าคือเป็นอะไรที่บ๊อบไม่เคยกินมาก่อน บ๊อบรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ใหม่แล้วเขาใส่ ความเป็นตัวของตัวเขาลงไปในอาหารเขาอาจจะมีเสริมสมุนไพรลงไป ตอนชุบแป้งทอดหรือว่าการเอากะเพราเป็ดกับมันบดมาก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับตัวบ๊อบเอง แล้วเขาทำออกมาเนี่ยได้ดูน่ากินแล้วก็รสชาติก็ดี แล้วบ๊อบคิดว่ามันเป็นอาหารอะไรที่ทำออกมาแล้วเนี่ย มันเอามาขายได้จริงคือมันไม่ใช่แบบอาหารที่แบบทำออกมาแล้วแบบจานละห้าหกร้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งบ๊อบมองว่าอันเนี้ยมัน มันเข้าถึงได้แล้วมันอร่อยบ๊อบว่าอาหาร แค่นั้นมันก็พอแล้ว
ปกติได้เงินอาทิตย์ละร้อยก็จะเก็บเงินซื้อเสื้อบอล ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ จะชอบเดาะบอลมากเพราะว่าคิดว่าเดาะบอลแล้วจะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นด้วยก็จะฝึกเดาะบอลจะชอบเดาะบอลสามารถเตะคนเดียวได้ นะฮะสมัยนั้นเรียกได้ว่ายอมทุกอย่างเลยปกติเป็นคนขี้เขินขี้อายนะแต่ก็ เขาเรียกว่าก็ต้องยอมหน้าด้านเข้าไปสมัครโทรไปหาทีมบอลอะไรเงี้ยเขาบอกไม่เอาแล้วก็ก็มาอยู่ดีอะไรเงี้ยตื้ออะ